สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาเพ้นท์สกุชชี่ค่ะ เป็นก้อนเงินนะคะ อันนี้พี่ภาจะมาร่วมสนุกค่ะกับ ไอ จี นะคะเดโคนะคะเมช็อปนะคะ น้องน่าจะจัดแบบการมีการเพ้นท์สกุชชี่แข่งกันหรือยังไงไม่แน่ใจนะ ก็ไม่รู้ไม่เคยเพ้นท์เหมือนกัน จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำไปตามความรู้สึกอีกแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะน้องส่งมานะคะช่องทางการติดต่อมี YouTube ด้วย by me เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มเพ้นท์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราแกะออกมาดูก่อนดีกว่าเนาะว่าข้างในเป็นยังไง นี่ยังไม่ได้เอาออกมาเหมือนกันนะคะ เนื้อเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่านิ่มมากเลยค่ะ นิ่มแล้วก็สโลว์มากเลยนะคะ ดูรอบๆก่อน ก่อนที่จะไม่ใช่สีนี้แล้ว ขอบีบนิดนึงนะคะ ว้าว สโลว์มากๆเลยค่ะ แล้วก็นิ่มมากๆด้วยค่ะ โอ้โห สโลว์เวอร์วังอลังการมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ว้าว ไม่รู้ว่าจะเพ้นออกมาขนาดไหนนะ แล้วก็มีใครร่วมสนุกเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้อะไรเลยนะ ก็คือเดี๋ยววันนี้เรามาลองเพ้น อ่านไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้คิดสดจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมสีกันก่อนเลยค่ะ ค่ะเห็นสกุชชี่แล้วก็นึกถึงเรือขึ้นมาค่ะ พี่ภาก็เลยอาจจะแบบเป็นน้ำทะเลน้ำทะเลแบบรับซัมเมอร์รับอันนี้นิดนึงเหมือนสีเล็บเจ๊อะไรประมาณนี้เนาะ เราก็จะมาผสมให้ได้สีเขียวกันก่อนค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเพ้นท์นะคะ พี่ภาจะเพ้นท์แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าถ้าแปะตรงนี้ไปด้วยก็จะปิดแบรนด์เขาเนาะ ข้างหน้านี้ก็จะไม่เห็นอยู่ดีค่ะ เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมค่ะ คือฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำนะคะ เอามาตัดนะคะ ประมาณนิดนึงค่ะ ไม่เยอะหรือว่าฉีกมาก็ได้ค่ะ สองก้อนนะคะ ใช้ประมาณสองก้อนค่ะ นี่ค่ะ สองก้อนค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากสีฟ้าก่อนนะคะ เราก็จะชุบสีฟ้านะคะ แปะลงไปค่ะ ให้ทั่วๆนะคะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งค่ะ
Farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald.
เราก็รอให้เขาแห้งสักพักนะคะ เราก็จะใช้สีเขียวต่อเลยค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here a there.
ใช้สีฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ
MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
ค่ะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาวาดเรือใบตรงนี้กัน ข้างละอันพอค่ะ ตรงนี้เนาะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ใช้สีดำนะคะ
Everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog.
นี่นะคะ ได้อันหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> น่ารักไหม เราก็จะมาวาดฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นมองไกลๆก็น่ารักดี เหมือนเรือน้อยไม่ควรออกจากฝั่งอะไรอย่างนี้เนาะ อีกข้างหนึ่งค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O.
With a Quack, quack. here and a Quack, quack. there, here a Quack, there a quack. everywhere. Quack, quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.
ค่ะตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ พี่ภาก็คิดว่ามันจะดูจืดไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องใส่ดาวสักหน่อยหนึ่งค่ะ เหมือนกับว่าอยู่ในท้องทะเลตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ ใส่ดาวสีต่างๆอีกทีนึงเนาะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm.
ค่ะก็วาดเป็นรูปดาวไม่ได้เพราะว่ามันเล็กมากๆเลยค่ะ ก็เอาจุดๆเอาแล้วกันเนาะเป็นแบบเป็นแบบสลัดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a Quack, quack. here and a Quack, quack. there, here a Quack, there a quack. everywhere. Quack, quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ของพี่ภาเพ้นได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> ส่งเข้าประกวดน้องๆไปช่วยกันโหวตด้วย ไม่รู้เขาโหวตหรือว่าตัดสินกันยังไงเนาะ ก็เข้าไปติดตามใน ไอ จี น้องเขาได้เนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
E I E I O.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิป Papapha เป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถกดติดตาม Papapha ได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Papapha ก็สามารถกดแจ้งเตือนตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ให้ Papapha ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Papapha ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ